พวกเรามันแกลมมาจากภายใน
แกมาจากไส้เหรอ
ม้ามมั้ง
ส่งน้ำแบบติดแกม
แกลมนี่คือทางเราชัดๆบรีฟคือล็อกคนเลย
ก็นั่นน่ะสิ
ก็นั่นน่ะสิ พวกเรามันแกลมมาจากภายใน
แกมาจากไส้เหรอ
ม้ามมั้ง นี่ แกลมสุด Superior Taste Award อืม ข้างในแกลมละ
ว้าว
ทีเนี้ยก็ส่งออกมา
อันนี้ไม่ติดแกม อันนี้ติดเก่ง
เนี่ยมีเกตเซนแกรม มานี่มา แกลมไซเข็ด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดั้งหนึ่งสองสามเคล็ดห้าหกเจ็ดเบลอหนึ่งสองสามช้อนห้าหกเจ็ดปึ้ง
มั่นไปไหมอะ
ไม่ได้มันแต่ถ้าจะเอาให้หล่อเนี่ยต้องทำให้สุดความสามารถ ห้าหกเจ็ดปึ้ง